กรกฎานี้สัปดาห์นี้ต้องให้จบ ไม่จบ <laughs> โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับ จังหวะเอา <laughs> มือไปโดนอะไรเข้ามาอีก ทำไมสั้นให้เยอะๆช่วงนี้ ภาพนิ่งให้เยอะๆจะได้คะแนนเยอะๆ ครึ่งแล้วทางนี้ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้ก็ได้ค่ะคุณยายเพราะว่ายังไงสู่ก็ต้องอยู่จนนั่นแหละครบวาระ <laughs> มากๆเลย เสียงคอมค่ะ มันไอ้นี่ค่ะ ช่วงที่เขาเรียกอะไร restart ใหม่ๆค่ะ
เรานั้นเป็นผู้เล่น ยอมรับความเป็นจริง ไม่ต้องการ
คลิปยาวก็ เหมือนประมาณว่าสัปดาห์นี้ พอละอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะว่าเขาต้องการคลิปสั้นตอนนี้ สวัสดีนะคะสวัสดียินดีต้อนรับนะคะเพื่อนๆที่กำลังนี้ค่ะ ก็มาลุ้นกันไป <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่แวะมาทักทายพูดคุยกันนะคะค่ะ ท่าเลย บอกโอ้ยไม่น่าเชื่อเลยเกิดอะไรขึ้นนะคุณสุธาวณีสวัสดีทักทายคุณคิมมี่นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ร้อง คำควรหาสาวแม่กลอง ล่องลอยผิวสา
สวัสดียินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับค่ะทักทายจากสวีเดนนะคะตอนนี้เวลา 15:58 น.ค่ะเป็นเวลาคอนเทนต์เอาของแกนี่คอนเทนต์อยู่ในสวนเลยอะไรประมาณนี้อ๋อแกทำสวนด้วยใช่ไหมคะเพราะเคยเจอคลิปแกครั้งหนึ่งนะคะเคย เป็นคลิปธรรมชาติเนาะอาจจะแบบปังอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> เหมือนวันนี้สุลงไป
บ้านเมืองทุกขเวทนา เด็กเล็กและคนชรา
เหลืออีกแค่นิดเดียวเองนะ มันไม่ได้เหลือเยอะนะ แล้วก็มาหักรถของเราเนี่ย3 วันทำให้แบบโอ้ย จะเอาจบภายในวัน เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นช่วงจังหวะด้วยอะไรประมาณนี้ต้องทำเวลาให้เป๊ะๆ สวัสดีนะคะ คุณสุธาพันธ์ แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ทำให้แบบ เขาเรียกอะไรนะคะ ช่วงที่นาทีใกล้จะเต็มเนี่ย รับนะคะพี่สุกำลังไลฟ์สดสะสมนาทีอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายกันที่แวะมารับชมนะคะ คุณ เขาก็ตกแบบว่าไอ้นี่มากเลยนะแรงมากแต่ก็เต็มที่ก็5 นาที10 นาทีอะไรประมาณนี้ค่ะก็หยุดอะไรเงี้ย
ใจคงเหงา อยู่ใช่ไหม เคยห่วงเคยหา
ไปดูคลิปไปดูโพสต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า AI เขาส่งมาทางกระดิ่งให้อะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่า บางทีไปที่ ขอขยับนิดหนึ่งเมื่อยละ
มันคิดดูอยู่ไม่ไหว
แปลกดีนะเนี่ย เนี่ยพอเขาเรียกอะไรพอใกล้ที่จะครบชั่วโมง ไลฟ์สดทีเพราะว่าน่าจะได้ เหรียญได้ โบนัสกันแล้ว <laughs> เหลือแต่พี่สุที่ยังไม่ได้อะไรเลย <laughs> ได้แค่นั้นแหละ วันนี้ก็เลยต้องอัดภาพนิ่งไปเยอะๆหน่อยนึง ลงรัวๆ3 เวลาเลยเช้ากลางวันเย็นเลย
ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี
เพิ่งเป็นอะไรนะยังไม่ได้ตังค์นะ รอให้มีตังค์ก่อนนะตอนนี้ยังไม่มีตังค์ที่จะเปลี่ยน การริสานะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่แวะมาเป็นกำลังใจให้นะคะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะอยู่ทางโน้นจะได้ไหม <laughs> เพราะว่า2 ชั่วโมงแล้วนาทีลดลองเพิ่มเป็น3 ชั่วโมงดูอะไรประมาณนี้จะลดไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้เห็นนาทีลดมา 2-3 วันละ วันนี้ก็เลยแข็งใจอยู่3 ชั่วโมงดู <laughs> เพราะว่า แค่นั้นแหละ วันนี้ก็เลยต้องอัดภาพนิ่งไปเยอะๆหน่อยนึง ลงรัวๆ3 เวลาเลยเช้ากลางวันเย็นเลยบ่ายห้าเลย บอกโอ้ยไม่น่าเชื่อเลยเกิดอะไรขึ้นนะคุณสุธาวณีสวัสดีทักทายคุณคิมมี่นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอตัวนะคะพาน้องหมาออกเดินโอเคค่ะรู้กัน <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดินออกกำลังกายตอนตี 4 ตี 5แล้วไปไล่สดนะ <laughs> เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะในเมื่อคลิปไม่ปังอ่ะก็มากๆเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าพี่สุก็อย่างที่บอกค่ะต้องขึ้นสะสมนาทีให้เต็มค่ะเหลืออีกนิดนึง <laughs> จุด อะไรนะช่องทำ challenge รายสัปดาห์อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ครบทุกวัน ทำแค่วัน สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะค่ะ คิดว่าจะครบแล้ว น่าจะหมดแล้วค่ะ ว่าจะได้ตั้งค่าซะหน่อย ถึงจะ ไปมา จะไปโดนฝนมานิดเดียวเองนะ <laughs>
ที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ ยิ่งพาใจเศร้า สาลิการ้องครวญมาเบาๆแต่ต้นสะเดา
เดินออกกำลังกายตอนตีสี่ตีห้าแล้วไปไลฟ์สดนะ <laughs> เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะในเมื่อคลิปไม่ปังอ่ะก็